นี่ แอบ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  มันแอบลุงเนตร นี่ มันแอบนี่ เอาไฟออกก่อน เนี่ยครับ นี่แน่ แอบลุงเนตรเหรอ <laughs> แอบแอบ รู้กัน รู้กัน <laughs> เสียงเขียดร้องอีกแล้ว ไอ้เหลืองซึ่งปึ้งกินเขียดหรือเปล่า นั่น นั่น อะไร โอ้ เหลืองซึ่งปึ้ง
ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาจับเขียดตะโม้ครับ มาหาจับเขียด เพราะว่าไม่มีเขียดปักเบ็ด เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆแล้วก็ FC ไปดูวิธีการจับเขียดตะโม้ของลุงเนตร ว่าจะจับแบบไหน แต่ก่อนไปครับ ลุงเนตรก็ขอพูดถึงเรื่องคนอีสานหน่อย เพราะว่าตอนนี้คลิปดังมาก มีคลิปคนมาด่าหรือว่ามาว่าคนอีสาน ซึ่งลุงเนตรฟังแล้วก็ขึ้นเหมือนกันครับ รู้สึกโมโหแทนพี่น้องคนอีสานบ้านเรา ลุงเนตรเป็นคนเหนือครับ แต่ว่าได้ยินคนที่เขาด่า ลุงเนตรรู้สึกไม่พอใจแทนเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะพูดทำไมแบบนั้น จริงๆแล้วที่ลุงเนตรสัมผัสกับคนอีสานมานะครับ คนอีสานเนี่ยเป็นคนซื่อ มีน้ำใจครับ ที่เคยสัมผัสมานะ ลุงเนตรฟังคลิปแล้วรู้สึกโมโหแทน พูดจริงๆ คิดว่าไม่เฉพาะลุงเนตรนะ ที่ได้ฟังคลิปเขาด่าคนอีสาน ลุงเนตรว่าทุกคนก็ขึ้นเหมือนกัน มันน่าโมโห ส่วนตัวลุงเนตรแล้วนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอีสานทุกๆคนนะครับ ใครจะว่าอะไร ช่างเขาเถอะ ปล่อยมันว่าไป มันมีปากพูด ปล่อยมันพูด แต่ความรู้สึกที่ทุกคนได้ยินจากคลิป ลุงเนตรว่าทุกคนไม่สบายใจ ก็ฝากถึงน้องๆ ที่ดูถูกคนอีสาน ด่าคนอีสาน ฝากถึงนะครับ ไม่ต้องไปว่าเขาหรอก พวกเอ็งดูแลตัวเอง แล้วก็ครอบครัว พ่อแม่ พี่น้องให้ดีที่สุดก็พอ ไม่ต้องไปว่าเขา คนอีสานไม่ได้ไปทำอะไรให้พวกเอ็งเดือดร้อนนะ ลุงเนตรก็เป็นคนเหนือ แต่ฟังแล้วรู้สึกเห็นใจคนอีสานมาก ลุงเนตรเป็นกำลังใจให้คนอีสานทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย ลุงเนตรเข้าใจความรู้สึกดี ที่โดนด่า โดนว่า โดนเหยียดหยาม เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พ่อๆ แม่ๆ ชาวอีสานทุกคน ไม่ต้องไปฟังมัน เสียงหมาเห่า มันเห่ามันหอน ปล่อยมันหอนไปนะ สู้นะครับ คนอีสานสู้นะครับ ไป ไปจับเขียดกับลุงเนตรดีกว่า จะได้หายเครียด <laughs> จับเขียดไปปักเบ็ด ลุงเนตรก็จะหาจับตามที่ทุ่งนาที่รถเกี่ยวข้าวแล้วครับ ลุงเนตรก็จะหาส่องตามทุ่งนาที่เขาเกี่ยวข้าวแบบเนี้ยครับ เพราะว่าช่วงนี้มันแล้งละ แต่ตามทุ่งนาที่เกี่ยวข้าวเนี่ย มันยังพอมีน้ำครับ น้ำขัง ก็จะดูที่ดอนๆหน่อย นี่ตัวครับ นั่นนั่นนั่นนี่ตัวครับ เจอละ ลุงเนตรก็จะหาส่องตามไอ้ป่าข้าวแบบเนี้ยครับ ปุ๊บ หาส่องแบบเนี้ย เอ้า หายแซบ <laughs> เจอแล้วครับนี่ตวง นั่นนั่นนั่นกระโดดไปนี่ละ เนี่ยก็จะหาเอาแบบเนี้ยครับ นู่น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  ปุ๊บ โอ้ ไปไหน เร็วมาก เร็วมาก ไปไหนละ กระโดดมาเนี่ยเมื่อกี้ มันไม่เหมือนหน้าฝนครับ ถ้าหน้าฝนนี่หาง่ายหน่อย นี่ตวงครับ นู่นนู่น โอ้ โดด เปรียวจังเลยครับ เปรียวรั่วแหนะครับ เปรียวมาก นู่น ไล่ตามจับเอาแบบเนี้ย อ่ะ ไปไหนเลย หายแซบ โอ้ นู่นนู่นนู่น ตุ๊บ นี่แน่ ได้แล้วครับตัวหนึ่ง <laughs> เนี่ยก็จะจับเอาแบบเนี้ยครับ หาจับเอาแบบเนี้ย ตัวสวยๆเลย ไม่ต้องใช้ตัวใหญ่มากครับ เพราะว่าปลาตัวไม่ใหญ่ เอาได้ตัวหนึ่งละ ตัวหนึ่งก็ขาวโจโลตัวหนึ่ง <laughs> นี่ตัวครับ นี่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  ปุ๊บ เอา เนี่ยครับ จับเอาแบบเนี้ย เจอแล้วครับ เจอแล้ว ต้องค่อยๆครับ เนี่ยครับ ปุ๊บ นู่นตัวนึง นู่นนู่นนู่น นู่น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  นู่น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  เร็วจริงๆ ทันหรือเปล่า โอ้ โอ้ย เยอะแยะเลย โดดไปเต็มหมดเลยครับ ทันหรือเปล่า นู่นนู่น เจอแล้ว เจอแล้ว นู่นนู่นนู่น โอ้ เร็ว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  เร็วมาก โอ้ย ไม่หยุดเลย นู่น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  โอ้ย นี่ตัว เดี๋ยวตัวนี้ก่อน ไปไหนละ <laughs> ไล่ตามเขียด เอา หายแซบ นู่นนู่นนู่นกระโดดไปที่ตวงครับ เร็วมาก นี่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  ไปไหนละ กี้ก็มาตรงเนี้ย นู่น ตัวสวยเลย อุ๊บ โอ้ หลุดมือ ไปนู่นแล้ว นู่น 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 นี่แน่ <laughs> ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ตัวขนาดนี้ครับ สวย นี่ตวงครับ อุ๊บ ได้แล้วครับ ทีละตัว ทีละตัว ได้สัก 20 กว่าตัวก็พอแล้วครับ เบ็ดลุงเนตรไม่เยอะ นี่ตัวครับ นี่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  ที่ไฟลุงเนตรเนี่ย อุ๊บ เออ เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว <laughs> เห็นไหมครับ เนี่ย อุ๊บ นี่แน่ โอ้ หลุดมืออีกแล้ว เสร็จละ เสร็จ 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 <laughs> โอ้ เอาอีกแล้ว เหลืองซึ่งปึ้ง โอ้ มันอยู่แบบนี้นี่เอง ไอ้เหลืองซึ่งปึ้ง เจออีกแล้วครับ โอ้ เกือบเหยียบใส่ เยอะจริงๆ โอ้ มาอยู่ทำไมในทุ่งนานี่ โอ้ย เนี่ยครับ เยอะจริงๆ บ้านลุงเนตร เจออีกแล้ว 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 โอ้ ดูสีสันมัน เนี่ยครับ เกือบเหยียบใส่ครับ มันหากินเขียดละมั้ง ทางใครทางมันดีกว่า โอ้ ไปดูละ ไปดูละ ทางใครทางมัน ทางใครทางมัน ไป ไปแล้วครับ โน่น ไปละ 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 เมื่อกี้เจอเหลืองซึ่งปึ้งครับ โอ้ย ต้องเดินหนีมันขึ้นมาข้างบนนี่ครับ เขียดก็เยอะเลย ไปไหนหมด เขียดเยอะนะครับ เจอเหลืองซึ่งปึ้งยาวๆ เยอะจริงๆ บ้านลุงเนตร วาวหมดครับ ว้าวหมดเลย โอ้ นู่น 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 ไอ้เหลืองซึ่งปึ้งแอบอยู่นี่หรือเปล่า อย่านะ นู่น นู่น โดดเข้าไปนู่นละ ปุ๊บ ได้ไหม โอ้ ไม่ได้ ไปไหนเลย ต้องระวังครับ ไอ้เหลืองซึ่งปึ้งเยอะเกิน นี่ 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 ตัว นี่ตัวสวยเลย นู่น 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 ปุ๊บ เอาละ ได้ละ นี่ ปุ๊บ เสร็จ นี่ โอ้ หลุดมืออีกละ เอา ไม่ได้อีก นั่น โอ้ โอ้ โอ้ย เดี๋ยวไปตะครุบใส่เหลืองซึ่งปึ้ง อุ๊บ นี่แน่ ได้อยู่ครับ นี่ตัวครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย เสร็จ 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 เขียดตะโม เขียดตะโม เสียงเขียดร้องอีกแล้ว ไอ้เหลืองซึ่งปึ้งกินเขียดหรือเปล่า นั่น นั่น ไหนน่ะ อะไร อะไรกัดเขียด หวังว่าไม่ใช่เหลืองซึ่งปึ้งนะ นู่น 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 ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ นี่มันลากเขียดไปแล้วนี่ นั่น โอ้ย งูไซ งูไซลูกงูดิน งูไซ งูไซ ด้วยเหลืองซึ่งปึ้ง โอ้ย ตัวใครตัวมันแล้วครับ ปล่อยมันเถอะ นี่ ลุงเนตรก็ถ่ายดูบ้าง ไม่ถ่ายดูบ้างครับเนาะ ถ่ายแค่ตอนจับให้ดู นี่อีกตัวนี่ครับ นี่ โอ้ <laughs> จ้องนานไปหน่อย ไปไหนละ จ้องนานไปหน่อย หายแซบ โอ้ ลุงเนตรเจอตัวอะไรไม่รู้ครับนู่น ตาอะไรไม่รู้ เดี๋ยวลุงเนตรปิดไฟก่อน ปิดไฟ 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 ไปนู่นแล้วครับ ไปนู่นแล้ว โอ้ ตัวใหญ่มาก ไปแล้วครับ นู่น เมื่อกี้ลุงเนตรเจอตัวอะไรไม่รู้ครับ อย่างเหมือนเสือเลย ลุงเนตรต้องปิดไฟสปอตไลท์ลุงเนตรนะครับ ไฟฉายลุงเนตรอะ เพราะมันแจ้ง มันแจ้ง ลุงเนตรกลัวมันหนี ลุงเนตรเดินไปส่องเห็นจะๆ เลยครับ เสือหรือเปล่า <laughs> ใช้เสียงดังก็ไม่ได้ อู้ นี่เขียดตัวหนึ่ง โอ้ นู่น ไปนู่นละ น่ากลัวครับ น่ากลัว ตัวเมื่อกี้ เหมือนเสือเลย เนี่ยครับ บ้านลุงเนตร ก็จะเห็นกันบ่อยๆ แบบเนี้ยครับ วันนี้เจอทั้งไอ้เหลืองซึปึ้งยาวๆ แล้วก็เจอเสือครับ ตัวเหมือนเสือเลย ลุงเนตรเจอบ่อยนะครับ ตัวแบบเนี้ย โอ้ นี่ตัวเขียด นี่ครับ ไฟลุงเนตรเนี่ย จ้องน้ำไปหน่อยก่อน ตุ๊บ นี่แน่ นี่ครับ น่ากลัว ตัวเมื่อกี้น่ากลัว เดี๋ยวลุงเนตรส่องเขียดอีกนิดเดียวจะพอแล้วครับ ลุงเนตรได้เยอะแล้วนะ นี่ตัวครับ เปรียวมาก เปรียวหรือว่าแหนั่นแหละครับ ทิ้งทวนได้อยู่ครับ ได้อยู่ นี่ ไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้น่ะ เห็นแล้วขนลุกเลยลุงเนตร <laughs> ไม่รู้มาจากไหนอีกแล้ว เจอบ่อย เจอบ่อย ทางบ้านลุงเนตรมีบ่อย โอ้ย นู่นเขียดนู่นอีกตัวครับ นู่น นี่ แอบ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  มันแอบลุงเนตร <laughs> ไอ้ตัวนี้แอบแอบลุงเนตร นี่ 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 มันแอบนี่ เอาไฟออกก่อน เนี่ยครับ นี่แน่ แอบลุงเนตรเหรอ <laughs> แอบแอบ รู้กัน รู้กัน <laughs> สองตัวแล้วครับนี่ครับ นี่ตัวครับ ตัวน้อย ตัวขนาดนี้พอดีเลย เนี่ยครับ พอดีเลย เยอะเหมือนกันนะครับ แต่มันโดดนู่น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  นู่น โดดดีจริงๆเลย นู่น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  ได้ตัวนี้ก็จะพอละ เอ้า นู่น นู่นนู่น โอ้ นี่ตัว โอ้ย เยอะแยะเลย แต่มันแอบแอบดีครับ มันแอบแอบเก่ง แอบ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  นี่ แอบยังไงก็หาเจอ <laughs> เออ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ลุงเนตรว่ามันโดดมานี่อีกตัวนะครับ เนี่ย มันแอบอยู่เนี่ย นี่ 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 แอบแอบนี่ แอบแอบนี่ <laughs> แอบแอบกะ เสร็จ ชี้ให้ดูเลย เอาอีกตัวเดียวพอละ ถ้าได้ตัวนี้นะ มันแอบแอบอยู่เนี่ย แอบแอบอยู่เนี่ย เสร็จ ไม่รอด ไป พอ <laughs> กลับบ้าน กลับบ้าน ไปดูผลงานกันดีกว่า พอใส่เบ็ดแล้วครับ มาดูที่ลุงเนตรจับเขียดครับ จับได้เยอะเหมือนกัน 20 กว่าตัวนู่นแหละ ลุงเนตรก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง นู่นครับ มันอยู่พื้นขี้หญ้าเนี่ย ลุงเนตรเอาขี้หญ้าใส่ไว้กันมันตายครับ หลายตัวเลยนู่น พอได้ พอได้ พอได้ปักเบ็ดครับ ครับ คืนนี้ลุงเนตรก็พามาจับเขียด เอาไว้ไปปักเบ็ด ก็พอได้แล้วครับ แต่ลุงเนตรเจอตัวอะไรไม่รู้ เหมือนเสือ เจองูด้วยครับ งูสามเหลี่ยมไอ้เหลืองซึ่งปึ้งยาวๆอ่ะ มาจับเขียด ก็ยังเจอตัวแปลกๆอีก <laughs> ไอ้เหลืองซึ่งปึ้งก็เยอะจริงๆ ลุงเนตรก็หาจับตามทุ่งนาที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยครับ เพราะว่าบนคะนาหน้านี้มันไม่ใช่หน้าน้ำ ถ้าหน้าฝนเนี่ยจับบนคะนาก็ได้ ตอนนี้มันลงอยู่ที่ป่าข้าวหมดแล้วครับ ที่เขาเกี่ยวเนี่ย น่ากลัวครับ เจอตัวลุงเนตรว่าเสือหรือเปล่า เนี่ยบ้านลุงเนตรถ้าออกมาแบบเนี้ย ถ้าเข้าหน้าหนาวจะเจอบ่อยครับ ไอ้ตัวพวกเนี้ย ลุงเนตรต้องปิดไฟค่อยๆเข้าหามัน ภาพมันเลยอาจจะไม่ค่อยสว่างนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดไฟแจ้งๆเข้าไปเนี่ย ไฟแฟลชลุงเนตรเนี่ย กลัวมันหนี ก็เลยต้องใช้วิธีซูมด้วย ถ่ายเห็นจะๆเลยครับ ตอนมันวิ่งหนีลุงเนตรก็กลัวเหมือนกัน <laughs> กลัวมันกระโดดใส่ แล้วก็เกือบเหยียบใส่เหลืองซึ่งปึ้ง โอ้โห น่ากลัว เหลืองซึ่งปึ้งเยอะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกคน ลุงเนตรเป็นกำลังใจให้นะครับ ลุงเนตรเข้าใจความรู้สึกที่โดนว่าโดนด่า ลุงเนตรเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ไป เดี๋ยวลุงเนตรกลับบ้านละ เขียดพอได้ละ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกครกใหญ่ครับ มาจับเขียด มาจับเขียด แต่เจอตัวอะไรไม่รู้ โอ้ย น่ากลัวครับ น่ากลัว กลับบ้าน กลับบ้าน แถมเจอไอ้เหลืองซึ่งปึ้งเนี่ยกะ <laughs> กลับบ้านครับ